สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะเดี๋ยวเราจะไปดู YouTube กัน ก็ทำไมถึงจะไปดู YouTube นะ ก็ไปดูเพื่อนผมนะ โอเค ผมจะไปดูเพื่อนผม8 เดือนผ่านมา ผมก็จะไปดูไมนิกเนฟนะไมนิกเนฟ
ใจแล้วไงผมได้
เนี่ย
ว่าไง
โอ้ดูผีเอ้ย ดูแลวหาจริงๆเนี่ยช่องเพื่อนผมนะเนี่ยเขียนให้ดูเลยนะ J Caster Gaming โอ้ใช่ปะวะ ING นะ J Caster Gaming นะ
ครับ
ถามว่าช่องไหนนะเพื่อนผมนะ
วันนี้ไม่ใช่ไหม
เนี่ย
สวัสดีครับไม่ใช่ไม่น้องแพง ขอเป็นสักบ้านพ่อผม
โอ้เรามาดูกันเลยนะ โอเคนั่นนี่ช่องเพื่อนผมเองนะ อย่าเพิ่งไปกด subscribe นะ สอนทำ intro พวกนี้นะ
ไอ้นายนี้ไม่โดนนะไอ้นายนี้ไม่โดน มันฆ่า
โอ้4 เดือนที่ผ่านมามอเตอร์ซูเปอร์ลัคกี้บ็อก
ดูมีไฟ
กดให้ โอเค
น้ำมันเดือด
โอเค
กินโดดนี่ ยายไม่โดนดูนะ
นี่คือไอเอเพื่อนผมเองนะนี่
ปอไอปอบี
เขาเล่นกันนะ ปล่อยเขาไป อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นเกม พวกเกมเฉยเลย อย่างมาดูอันนี้เวอร์ชันเก่าเขา เนี่ยครับ อยู่ๆเขาเปลี่ยนเป็นเกมได้ไงอ่ะ ดูดิ ไอ้ที่มันเขียนว่าหมวดหมู่เกมเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย ทำไมเขาเปลี่ยนเป็นเกมได้ วันเด็ก พ่องดิ พี่มึงดิ อะไรไม่เข้าใจ อะไรวะไม่เข้าใจ ตัวเอ No normal นี่คืออะไรอีกเนี่ย ไม่อยากไปบ่นเขาหรอกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เทอร์เรีย งั้นผม เนี่ยต้องการตรงนี้เป็นเหมือนเกมเขาเปลี่ยนเป็นเกมใช่ไหมครับผมจะ cast ไม่เกือบทุกวันนะ cast จะไป cast เป็นบางวัน นะครับ โอ้ย น้ำลาย ติดคอ อู้ใหญ่ใหญ่กดจะกดไม่อยาก stream เลย เครื่องผมมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรามาดูนี้ดิอะไร ผู้หญิง cast แน่เลยว่ะผมมา
ตัว ไอ้เนี่ยมึงตัว ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมึงทำได้ดีนะพี่ครับ ไอ้เนี่ยมึงตัว ไอ้ตัว
อ๋อ เสียงพ่อดีแต่ขี้มันดูมันขี้เหร่หรือเปล่า เนอะ พี่กิตนะไอ้กิต ไม่ใช่ดิ CA อะไรเนี่ย โฆษณาเนี่ยโคตรเกลียดเลย อ๋อเร็วๆดิคนเขาจะช้าๆ
Yo what's up guy
ไม่บอยเขานะ
โอเคมาอยู่กับลุงจอนอีกแล้ว
นี่ครับไปทางเขานะ
ตอนนี้เราอยู่ใน
เอาไปเอาดู
ตกใจหมด
เอาไปนอนที่นะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูอีกช่องกันนะ
อะไรครับ
แล้วกัน
เอามาให้ตกมาไหม นี่มาให้ตกมา
โอ้โห กดเยอะชิบหายเลย
เอา
กดแล้วแต่ไม่ได้ดูแล้วก็จะกดไปทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย เราสแน็คก็ไม่ได้ทำรายการเหี้ยเลย อะไรเนี่ย ครีเอทีฟวะ โอ้ไม่ใช่สิ ผมอยากทำยังไงได้ให้เปลี่ยนเป็นเกมอ่ะ Resident Evil หัวข้อ
ไอ้นี่มันกระจาบ
ยังแล้วกันเนาะ พี่เต้นี่ชอบมีคลิปใหม่ๆให้ ดูตลอดเลยไม่เบื่อเอ่ย เวตเตอรี่แคท แจกมินิเกมเบสบอลผมเข้าไปแล้วก็เล่นได้นะเล่นในคอม
ไอ้มึงทำไม่ฟัง ไม่ทำไม่ฟัง
เชเดอร์มันเล่นไม่ได้ ดูนี่กัน เห็นไหมครับช่องนี้ช่องอะไร เขาโกหกเพื่อนผมหรือเปล่า เขาไปดูทริคของคนนี้มานี่หว่า ขี้โกงว่ะฮะ เขาไปดูคลิปมานี่หว่า ดูนี่ด้วยว้าว fuck you อะไร
ไอ้ยับ
อินโทรเหรอ
ไอ้ยับ ไอ้โฮเลอร์อะมันไม่ฟังคุณอ่ะ
ฟังมา
บอกให้เนี่ยทำคน
ดูน่าเบื่อน่าเบื่อ
ไม่ทำพ่อแล้วโอ้ไม่ผ่าน
โอ๊ย ไอ้เชี่ยดิเมกซอยเอาอะไรเถื่อนไอ้สัตว์
ไม่ทำพ่อแล้ว
ลบออกไป
ไม่ทำพ่อ
อยู่ๆมันขึ้นมาเองมันไม่ได้ดูเลยนะ เว็บเกมเมอร์
มึงเอา ไอ้เราไปไม่ได้
ไม่ใช่เว็บ Android
ไอ้ทำโจไอ้
ไม่รู้จักเนอะ
ทำไม่หลับเลย นี่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ต้องเงียบๆหน่อยไม่อยากบ่นหรอก พี่คนนี้ดูด้วยเหรอ พี่เต้ก็ดู
มาสายโซ่ได้ ไก่หายไปชั่วคราว
มาเราไปดูอีกช่องเลยนะครับ อันนี้ก็ หายากมากมาก ฮิโนเกมเมอร์ทีวี
แล้วมันจะฟาดแล้ว
หาโคตรจะยากเลย
นักวิ่ง ใช้นักวิ่งมัน นักวิ่ง เอาใช้นักวิ่งเข้ามาแล้ว
อันนี้ โอ้ยเบื่อ
เอาใหม่เอาใหม่
น่ารำคาญจริง
วันนั้นเท่าไหร่ไหนวิ่งหนีเหรอถูกไหม แล้ววิ่งหนีมัน
มีชื่อหลายคนดีเนาะ ไอเกมเมอร์เกมมงเกมเมอร์อะไรเนี่ยแล้วเขาเขียนเกมเมอร์ใช่ไหมแม่งก็แบบโอ้โหมันมีคนชื่อน้อยมาก ตามหาเรื่อยๆ ผมใช้วิธีโกงกัน
ใครได้เนี่ย
เศรษฐีสมบัติ
ก่อน
โอเคจะได้เจอง่ายๆหน่อย กินบูมติดจังหวัด ตามหาช่องเขาไป
เป็น
เฮ้ย
ว่าเป็น
ไอ้พาย เจ็บท้องชิบหาย
เป็นพ่อมันบ่อย
เสียทีงู
แรงใช่ไหมครับ
เอาไว้ ช่องหาย งั้นดี
ขอน้ำ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เจอ
นะคะ
โอ้นี่รีบกดเลย เมื่อกี้เป็นรูปไหมครับเมื่อกี้คุณเห็นไหม อุ้ยจะครบ15แล้วต้องรีบเร็ว ไม่ใช่เหรอ เอ้ย เมื่อไหร่กูจะเจอวันนี้ โห นี่ไงเจอแล้ว
ว่าชอบ
ไหนมาดูช่องเขากัน มาดูวิดีโอของเขากันนะ เอาไปดูให้ แต่ผมไม่ต้องการไอ้นายเนี่ย
เดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่านะครับ
ไม่ต้องกระแดกก็ได้นะ บอกเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้แค่เลย
ได้ละได้ละมาลงมา
ขุดคนละช่องเลย
ไหนว่าช่องสลัน เนี่ยขุดข้างเราดิเนี่ย
นึกว่า Enderman ถูกเอฟเฟกต์แสง ของเราสว่างไหมเพราะเราปรับเอง
นะ
โอ้ย
โอ๊ยแต่สลันลงไปด้วยเราสว่าง
เอฟเฟกต์แสงมันต่างกันนะ
นี่ฝนตก โอ้ยจังหวะนี้ครับฝนตกนะครับโห
ไหนอะ
อ้าวดูสิ
โอ้ จบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ
ฝนตกนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้นะ ผมมา ลง YouTube ช่องคนอื่นๆนะครับ สวัสดีครับต้องรีบแล้วงั้นเวลาหมดแน่